บทสาธยายธรรม เรื่องยัญญสูตร ตอนที่หนึ่ง เมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงดำริจะประกอบมหายัญ ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สคาถวรรค โกสละสังยุต ปฐมวรรค เจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญาเป็นเครื่องเห็นแจ้งในยันพิธีอันประเสริฐทุกท่าน ในวาระนี้อาตมาจะขอนำทสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจผิดในเรื่องการบูชายัญของพระเจ้าปเสนทิโกศล และการที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงชี้แนะยันอันประเสริฐที่แท้จริง ซึ่งเป็นการพลิกมุมมองจากการเบียดเบียนไปสู่การเกื้อกูลอย่างสิ้นเชิง พระสูตรนี้มีชื่อว่า ยัญญสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่า ยัน ยะ สูตร เป็นภาษาบาลี คำว่า ยัญยะ แปลว่าการบูชายัญ เมื่อรวมกันแล้ว ยัญญสูตร จึงหมายถึง พระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องการบูชายัญ เรื่องราวในพระสูตรนี้เริ่มต้นขึ้นณพระวิหารเชตวัน ในสมัยนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศลได้ทรงเตรียมการที่จะประกอบมหายัญพิธีครั้งยิ่งใหญ่ มีการเตรียมสัตว์บูชายัญจำนวนมากอย่างละห้าร้อยตัว ไม่ว่าจะเป็นโคอุสภะ โคเพศผู้ โคเพศเมีย แพะ และแกะ ถูกนำมาผูกไว้ที่หลักเพื่อรอการบูชายัญ เหล่าทาสและกรรมกรที่ถูกเกณฑ์มาช่วยงาน ต่างก็ทำงานด้วยความหวาดกลัวและใบหน้าที่นองด้วยน้ำตา พระอรรถกถาจารย์ได้เล่าถึงเบื้องหลังที่มาของมหายัญนี้ว่า เกิดจากความฝันอันน่าสะพรึงกลัวของพระเจ้าปเสนทิโกศล ในคืนหนึ่ง พระองค์ได้ทรงสุบินเห็นเสียงร้องอันโหยหวนสี่เสียงคือ สะ โส นะ และทุ ทำให้พระองค์ตรักทรงบังเกิดความหวาดกลัวอย่างยิ่ง และได้ทรงปรึกษากับปุโรหิตผู้เป็นพราหมณ์ ซึ่งปุโรหิตนั้นได้ทูลพยากรณ์ว่านี่เป็นลางร้าย และได้แนะนำให้พระองค์ประกอบมหายัญด้วยการฆ่าสัตว์อย่างละห้าร้อยตัว เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ เหล่าภิกษุได้เห็นเหตุการณ์นั้น จึงได้นำความไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งพระองค์ก็ได้ทรงเปิดเผยความจริงของสุบินนั้นว่า เสียงทั้งสี่ที่พระราชาได้ยินนั้น หาใช่ลางร้ายไม่ แต่เป็นเสียงร้องของสัตว์นรกสี่ตน ซึ่งในอดีตก็เคยเป็นเศรษฐีบุตรในกรุงสาวัตถีนี่เอง และได้ทำบาปกรรมคือการคบชู้กับภรรยาของผู้อื่น จึงต้องไปทนทุกข์ทรมานอยู่ในโลหะกุมพีนรกเป็นเวลานานถึงหกหมื่นปี สัตว์นรกตนแรกอยากจะร้องว่า เราต้องทนทุกข์อยู่ถึงหกหมื่นปี เมื่อไหร่จะสิ้นสุดเสียที แต่ก็ร้องออกมาได้เพียงคำว่า สะ ตนที่สองอยากจะร้องว่า เมื่อพ้นจากนรกนี้ไปแล้ว เราจะทำแต่บุญกุศล แต่ก็ร้องออกมาได้เพียงคำว่า โส ตนที่สามอยากจะร้องว่า อันที่จริงที่สุดแห่งทุกข์ไม่มีเลย แต่ก็ร้องออกมาได้เพียงคำว่า นะ และตนสุดท้ายอยากจะร้องว่า พวกเราช่างมีชีวิตที่เลวทราม ที่เมื่อมีโภคทรัพย์อยู่ กลับไม่ได้ทำที่พึ่งให้แก่ตนเองเลย แต่ก็ร้องออกมาได้เพียงคำว่า ทุ เมื่อพระราชาได้ทรงทราบความจริงแล้ว ก็ได้ทรงบังเกิดความสลดพระทัยอย่างยิ่ง และได้ทรงรับสั่งให้ปล่อยสัตว์ทั้งหมดให้เป็นอิสระ เรื่องราวของมหายันนี้ แสดงให้เห็นถึงความเชื่อที่ผิดพลาดในสมัยพุทธกาล แต่พระผู้มีพระภาคเจ้า จะทรงแสดงยันอันประเสริฐที่แท้จริงไว้อย่างไร อาตมาจะได้นำมาสาธยายให้ฟังในตอนต่อไป เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้